สวัสดีครับ ผมเชนธนาครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของตัวแทนจากเขตลำลูกกาครับ เธอคนนี้เป็นตัวอย่างของคนสู้ชีวิตครับ
ค่ะกุ๊กตัวแทนอมาโดเขตลำลูกกานะคะ ปัจจุบันเป็นพนักงานออฟฟิศเอกชนแห่งหนึ่ง คือเงินเดือนไม่ได้เยอะเลยค่ะ ผ่อนทั้งบ้านผ่อนทั้งรถ คือเดือนชนเดือนนะคะไม่พอพูดจริงๆไม่พอ คือพอรถเสียใช่ไหมคะ คือมันต้องมีค่าใช้จ่าย ก็โทรหาพ่อบอกว่าพ่อคะช่วยหน่อยหมื่นนึง คือพ่อก็บอกว่า อืมได้ คือพ่อแบบได้อยู่แล้วสำหรับเราใช่ไหมคะ จนวันหนึ่งเล่น อินสตาแกรมก็ไปเจอที่น้องเชนนะคะ ประกาศรับสมัครตัวแทน ก็เลยลองรับสมัครดูน้องเชนมาส่งด้วยตัวเองที่ออฟฟิศ เพื่อนๆเห็น เพื่อนๆสนใจ เพื่อนๆซื้อ แล้วไปลองทาน แล้วคืนนั้นก็เลยลองโพสต์ อินสตาแกรมดู โพสต์ใน ไอ จี ไม่น่าเชื่อว่ามีลูกค้าก็สนใจเช่นกัน คือจากอมาโดตอนนี้ส่งให้พ่อเดือนละ เจ็ดพัน สบายเลยค่ะ
ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ ได้แต่ขอแสดงความยินดีกับพี่กุ๊กนะครับ